ความเป็นบัณฑิตไม่ได้อยู่ในหนังเนื้อ แม้จะเอากล้องส่องเอาประหลอดวัด หรือฉายเอ็กซเรย์ดู ก็ไม่มีทางจะทราบได้ วันนี้ผมมาอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเนาะก็บรรยากาศอาจจะแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่าถ่าย อันนี้สารภาพเลยว่าถ่ายตอนกลางคืนนะครับเพื่อที่จะมีลงพรุ่งนี้เช้าเนาะเพราะว่าเดินทางก็เลยไม่ได้ถ่ายเลยนะครับแต่ว่าให้สัจจะไว้แล้วว่าจะอัพคลิปมงคลชีวิตมงคลสูตรเนี่ยทุกเช้านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาถึงโรงแรมตอนกลางคืนนะครับก็เลยต้องอัดคลิปก่อนนะก่อนที่จะอาบน้ำนอนนะครับอ่ะคราวที่แล้วนะครับเราถึงเรื่องของ อะไรเอ่ย เรื่องของรู้อะไรจึงจะเป็นบัณฑิตถูกไหมฮะแล้วก็สรุปว่ารู้จักผิดชอบรู้จักบาปบุญแล้วก็รู้จักใช่ประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มาต่อกันที่ลักษณะของบัณฑิตนะครับ คราวนี้พูดถึงลักษณะที่จะสังเกตได้ทางภายนอกเราสังเกตได้อย่างไรคราวที่แล้วพูดถึงเรื่องภายในเนาะก็คือเรื่องของความรู้นะรู้อะไรบ้างก็บอกไปแล้วนะครับถ้ารู้สามอย่างนั้นก็คือบัณฑิตเนาะอันนี้ลักษณะภายนอกแล้วนะครับ พูดถึงลักษณะภายนอกเนาะบัณฑิตทางโลกกับบัณฑิตทางธรรมมีจุดที่จะดูคนละจุดบัณฑิตทางโลกถ้าจะดูกันง่ายๆดูที่ใบปริญญาบัตรก็จะทราบได้บางทีเราไปบ้านใครมองปราดเดียวไปที่ข้างฝาก็จะรู้ว่าเจ้าของบ้านเป็นบัณฑิตแต่บัณฑิตทางธรรมไม่มีใบรับรองไม่มีบัตรแสดงดูที่ไหนๆก็รู้ไม่ได้ว่าใครเป็นบัณฑิตนอกจากจะดูที่ตัวของผู้นั้นและการดูที่ตัวก็ไม่ใช่ว่าไปจ้องมองดูใบหน้าหรือผมเผ้าหนังเนื้อของเขาความเป็นบัณฑิตไม่ได้อยู่ในหนังเนื้อแม้จะเอากล้องส่องเอาประหลอดวัดหรือฉายเอ็กซเรย์ดูก็ไม่มีทางจะทราบได้จุดที่จะดูนั้นต้องดูที่ความประพฤติหรือพฤติการของแต่ละคนที่แสดงออกมาในตอนก่อนข้าพเจ้าได้แย้มไว้หน่อยหนึ่งว่าบัณฑิตนั้นคือคนใช้ความรู้ไม่ใช่สักแต่ว่ามีความรู้ครั้นว่าไว้แค่นั้นแล้วก็หันไปไขความเรื่องความรู้จนได้ความแล้วว่าที่ว่ารู้รู้นั้นหมายถึงรู้ผิดรู้ชอบรู้ชั่วรู้ดีที่รวมเรียกว่าปัญญาบัดนี้แม้ว่าข้าพเจ้าไม่บอกเลยว่าที่ว่าบัณฑิตคือคนใช้ความรู้นั้นคือใช้ความรู้อะไรอย่างไรที่ว่าใช้ความรู้ก็คือใช้ปัญญานั่นเองพูดอีกทีก็คือเป็นคนทำอะไรด้วยปัญญารู้จักเว้นที่ชั่วรู้จักเลือกทำแต่ที่ดีดูกันกว้างๆอย่างนี้ก็ได้ผมสรุปนิดนึงนะครับคราวที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าคนมีความรู้นะจะดูว่าใครเป็นบัณฑิตดูที่ว่าคนนั้นได้มีความรู้หรือเปล่านะครับได้ใช้ความรู้หรือเปล่านะแต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นวิธีการสังเกตที่พิเศษขึ้นไปอีกคือไอ้ใช้ความรู้น่ะใช้ยังไงนะครับเขาก็บอกเลยว่าไอ้ที่ว่าใช้ความรู้เนี่ยก็คือใช้ปัญญานั่นเองนะครับพูดอีกทีก็คือเป็นคนที่ทำอะไรด้วยปัญญารู้จักเว้นที่ชั่วรู้จักเลือกทำแต่สิ่งที่ดีดูกันกว้างๆดูอย่างนี้นะครับเนี่ยคือเรียกว่าบัณฑิตเนาะ ย้ำอีกครั้งนะครั้งที่แล้วเนี่ยคือมีความรู้และใช้ความรู้แต่ครั้งนี้บอกว่าใช้ความรู้น่ะไอ้ที่ว่าใช้ความรู้น่ะเป็นยังไงนะลึกลงไปอีกนะครับ ในภาละบัณฑิตสูตรพระพุทธเจ้าได้ตรัสแจกแจงลักษณะของบัณฑิตไว้สามอย่างคือ หนึ่ง สุจินติตะจินตีมีปกติคิดดี สอง สุภาษิตะภาสีมีปกติพูดดีและสามสุกตะ มัมมการีโหอ่านยากสุกตะมัมมการีนะครับมีปกติทำดีนะมีปกติคิดดีมีปกติพูดดีมีปกติทำดี ลักษณะทั้งสามนี้ก็ตรงข้ามกับลักษณะของคนพาลที่ได้บรรยายมาแล้วในมงคลข้อแรก ข้อควรสังเกตเพิ่มขึ้นคือเรื่องคำว่าปกติ นะคำว่าปกติของทางศาสนาท่านหมายถึงพื้นเพคือโดยทั่วๆไปแล้วเป็นอย่างนั้นเรียกว่ามีปกติอย่างนั้นอย่างเช่นคนมีปกติคิดดีก็หมายความว่าคิดในทางดีเป็นอาจินไม่ใช่นานๆจึงจะคิดดีสักทีคนคิดดีเป็นปกตินั้นแม้จะอยากได้เท่าไหร่หรืออับจนสักปานใดก็คิดในทางดีอยู่เสมอไม่ใช่คอยแต่จะอ้างนั่นอ้างนี่แล้วก็คิดฉ้อโกงตู่ปล้นเอาทรัพย์สินของคนอื่นไม่ใช่อย่างนั้นถึงคราวกระทบอารมณ์ร้ายก็ยังคิดดีเป็นปกติอ๋อปกติแปลว่าพื้นเพนะไม่ว่าจะ อยู่ในสถานการณ์เลวทรามต่ำช้าขนาดไหนตัวเองก็ไม่เลวไปด้วยนะครับนี่คือปกติคิดดี ถึงคราวกระทบอารมณ์ร้ายก็ยังคิดดีเป็นปกติไม่คิดที่จะด่าว่าล้างผลาญหรือผูกอาฆาตพยาบาทคนอื่นถึงคราวตกอยู่ในสิ่งยั่วยุมีช่องทางและโอกาสที่จะให้หลงไหลออกนอกทำนองคลองธรรมก็ไม่หลงไหลเห็นผิดเป็นชอบคงมีความคิดความเห็นถูกต้องคงเส้นคงวาอย่างนี้เรียกว่าคนมีปกติคิดดีหรือคนคิดดีเป็นปกติ คนมีปกติพูดดีก็เหมือนกันคือพูดจาสุภาพเรียบร้อยสัตย์จริงเป็นปกติมีพื้นเพนิสัยใจคอเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ว่าจะพูดกับใครที่ไหนเมื่อไรก็พูดจาสุภาพเรียบร้อยสม่ำเสมอ <laughs> ไม่ใช่กูแล้วฮะ ไม่ใช่ว่าเป็นคนปากคอกักขฬะระรานด่าว่าชาวบ้านไม่เลือกคนโอ้ยเหมือนด่าตัวเองยังไงไม่รู้นะครับแต่ครั้นหันเข้าหาคู่รักจึงดัดลิ้นทำเป็นคนปากหวานหรือตัวเป็นคนกระด้างคางแข็งเป็นยังไงวะกระด้างคางแข็ง พูดจาโอหังมาชั่วตาปีตาชาติครั้นคิดอยากจะเป็นผู้แทนราษฎรจึงหัดพูดนอบน้อมกราบเท้าคุณลุงกราบเท้าคุณป้าแซงเคลือบน้ำตาลหวานแสบไส้เพื่อหลอกเอาคะแนนเสียงอย่างนี้ไม่เรียกว่าคนมีปกติพูดดี นะคุณคุณเนาะเรื่องของคนมีปกติทำดีก็เหมือนกันต้องทำดีเป็นปกติไม่ใช่ทำพอเอาหน้ากลัวถูกฟ้องร้องทีจึงจะทำดีครั้งไม่ใช่อย่างนั้นคนทำดีเป็นปกตินั้นต้องทำดีทั้งต่อหน้าและลับหลังคนอื่น การดูคนจะให้รู้แน่ต้องดูให้ถึงปกติของเขา คนโบราณสนใจในข้อนี้อยู่มากเหมือนกัน จนถึงกับสอนกันต่อมาว่าเวลาเลือกคู่ครอง ต้องคอยแอบดูหลายๆที่ เพื่อให้เห็นผู้ที่เราคิดจะเลือกนั้นในหลายๆอารมณ์ เวลาทำครัวต้องคอยสังเกตดูให้แน่ เจอหน้าทีไรโปรยยิ้มสุดเสน่หาทุกที แล้วคุณแน่ใจหรือว่าเธอเป็นคนยิ้มแย้มแน่นอน คอยดูซิว่ากับพี่กับน้องของเธอเอง เธอยิ้มหรือบึ้ง กินข้าวอิ่มแล้วยิ้มร่วนใจดีจริง แล้วเวลาก่อนรับประทานอาหารล่ะ ตอนกำลังหิวหน้างอหรือยิ้ม ดูให้แน่ๆ ดูที่บ้าน ดูที่ทำงาน ดูทั้งเวลามีกินมีเที่ยว ดูทั้งเวลาอดเที่ยวอดกิน จึงจะรู้ความปกติของเขา ถ้าใครคิดดีพูดดีและทำดีเป็นปกตินิสัย ผู้นั้นก็เป็นบัณฑิต แต่ทั้งนี้ก็ไม่ใช่หมายถึงว่าจะต้องดีล้วนตลอดกาล เพราะวิสัยเป็นปุถุชนยังมีกิเลส ก็ย่อมมีดีบ้างเสียบ้าง แต่คนมีปกตินั้น ย่อมมีดีเป็นส่วนมากเป็นพื้นนิสัย ที่มีร้ายออกมาบ้าง เป็นเพียงความพลั้งพลาดครั้งคราว ก่อนที่จะผ่านเลยไป ขอย้ำไว้อีกนิดเพื่อกันการเลี่ยงบาลี คือความหมายของคำว่าดี ที่ว่าคิดดีพูดดีทำดีนั้น เอาอะไรเป็นเกณฑ์ แค่ไหนจึงจะจัดว่าดีบางคนอาจจะคิดไปว่าที่ว่าคิดดีต้องคิดเฉียบแหลมหรือความคิดโปร่ง วางแผนโกงก็ทำได้แนบเนียน เล่นเอากรรมการสอบสวนตะลึงงันจับผิดไม่ได้ ที่ว่าพูดดีก็หมายความว่าแค่พูดคล่อง สามารถตวัดลิ้นปลิ้นปล้อนเอาตัวรอดได้ ที่ว่าทำดีก็หมายความแค่ว่า ทำอะไรถูกอกถูกใจคนอื่น ใครอยากกินอะไรหาให้กิน ใครอยากเที่ยวจัดให้เที่ยว ใครอยากบำเรอบำเรอให้ แล้วคิดว่าเป็นการทำดี คิดอย่างนี้ไม่ตรงกับหลักธรรมะ ดีตามความหมายของทางธรรมไม่ใช่อย่างนั้น แต่หมายถึงว่าดีที่ตรงข้ามกับเสียต่างหาก คิดดีก็ตรงข้ามกันกับคิดเสีย พูดดีก็ตรงข้ามกันกับพูดเสีย ทำดีก็ตรงข้ามกันกับทำเสีย จะเป็นการเสียหายแก่ตัวผู้คิดผู้ทำเองในทางชื่อเสียงศีลธรรมหน้าที่ก็นับกันว่าเสียคือไม่ดี หรือเป็นการเสียแก่ผู้ที่ถูกคิด ผู้ฟังหรือผู้ถูกทำก็ตาม ตลอดจนทำให้เสียหมู่คณะ เสียศาสนา ก็นับว่าเสียเหมือนกัน ต้องไม่เสียอย่างที่ว่านี้จะเป็นการคิดดีพูดดีทำดีตามหลักธรรมะ สรุปนะครับ ก็คือ ลักษณะบัณฑิตที่ดูภายนอกเนี่ยที่เป็นองค์ประกอบภายนอกเนี่ยก็คือคิดดีพูดดีทำดีนะซึ่งคิดดีพูดดีทำดีไม่ได้ถือเอาใครเป็นเกณฑ์นะไม่ใช่แบบว่าคนเนี้ยไม่ชอบคนที่พูดแบบนี้นะพูดหยาบคายพอเจอเขาพูดหยาบคายปุ๊บไอ้เฮี้ยเนี่ยคนเฮี้ยเลยไอ้เฮี้ยเนี่ยคนที่ไม่ใช่บัณฑิตเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะเขาถือเอาตัวธรรมะเอาตัวปกติที่เป็นธรรมะเป็นเกณฑ์เนาะไม่ได้หมายความว่าเอาใจของใครเป็นเกณฑ์นะถ้าบอกว่า พูดจาเพราะใส่คนนี้คนนี้ก็บอกว่าคนนี้เป็นคนดีอย่างนี้ไม่ใช่ทำดีใส่คนนี้นะก็บอกว่าคนนี้เป็นคนดีอย่างนี้ก็ไม่ใช่นึกออกไหมคิดดีกับคนนี้นะมีความเสน่หาต่อคนนี้แล้วก็บอกว่าคนนี้เป็นคนดีอย่างนี้ก็ไม่ใช่เนาะเขาเอาหลักทั่วไปเป็นเกณฑ์นะครับว่าใครคิดดีพูดดีทำดีเนาะ อี พี นี้ก็สั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเนื่องจากว่าแสงไม่สวยนะเดี๋ยวดูไปจะหงุดหงิดเปล่าๆนะครับก็หวังว่าคงจะชอบ อี พี นี้นะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับ